เก็บลูก เก็บ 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 เก็บผ้าให้แม่กับน้อง <laughs> เพราะว่ายังเหลืออีกสองตะกร้า ที่ยังบ่ทันได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <coughs> เก็บก่อนเดี๋ยวมื้อแลงสิได้พับลงกล่อง อ๋อ พี่น้องจ๋า ลมแฮงหลายเบิ่งดู
แม่ จักรยานนี่ล่ะล้มมา
โอ้ย จักรยานก็ล้มพี่น้อง ฝนมาแฮงหลายจ้ะ โอ้ย ข้าวของล้มอีกแล้ว ป๊าด เบิ่งลมจ้ะ
ลมมันมาทางนี้
อุ้ย ต้นไม้ พี่เต้ย พี่เต้ยอย่าไปตากฝนนะลูก เดี๋ยวบ่สบายเด้ เข้ามาลูก เข้ามา เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้ามาลูก
แม่ เดี๋ยวมันก็หายอยู่เองหรอก
เอาแล้วมันจะเป็นสีฟ้าไหมอะ ฝนมาตกใส่
โอ้ ของปลิวลงในนั้นหมดเลยน่ะ อันถังแดงๆ อะ
เนี่ย
ใช่
อันนี้อยู่ในห้องแล้วเด้อจ้า บ่ได้อยู่ทางนอกเด้อพี่น้องจ๋า อยู่ในห้องเด้อ แอบถ่ายอยู่กับอันหน้าต่างเด้อจ้า
แม่ เสื้อผ้านักเรียนน่ะ
เอ้า บ่เป็นหยังลูกเดี๋ยว
ไม่เป็นไร มันโดนเสื้อผ้านั้นทับอยู่
เดี๋ยวค่อยเก็บมันลูก เดี๋ยวค่อยเก็บขึ้นก็ได้เนาะ
บอกว่าให้มันเอาไว้ตรงนี้ที่เดิม
เห็นบ่ ลมแฮง ฝนแฮงหลาย โอ้ พี่น้องจ๋า ว่ามันแดดเปรี้ยงๆ บ่มีเมฆเด้อจ้า แต่ว่าฝนมา บัดมื้อใดมื้อเมฆแฮงๆ ฝนบ่มาจ้ะ มื้อใดเมฆก้อนใหญ่ๆ ฝนบ่มา แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องจ๋า เบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ย นอนฟังเสียงฝน ลมนี่เลยจ้ะ ลมแฮงพร้อมพี่น้องจ๋า เบิ่งเอา ค่ะ หลังจากลมไปแล้วบัดนี้ เบิ่งดูพี่น้องจ๋า ต้นไม้ <laughs> แล้วก็ฝนสาดแบบพัดไปพัดมาจ้ะ บ่แม่นว่าสาดมานิ่งๆ เด้อพี่น้องจ๋า พัดแบบพัดเวียนนะจ้ะ พัดกลับไปกลับมาจ้ะ ตกแฮงค่ะ ฝนตกแฮงจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้า ชุ่มฉ่ำกันทั่วท้องทุ่งนา ดูจ้ะ ลมนิ่งแล้วค่ะ ลมหยุดแล้ว บ่รู้ว่าสิมาอีกบ่ รอเบิ่ง รอลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ ชุ่มฉ่ำกันทั่วทุ่งนา นี่ผลงานวันนี้ หลังจากถืกลมฝนถล่มมาจ้ะ ทุ่งนาน้ำขัง ชุ่มฉ่ำจ้ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ น้ำขังเลย โอ้ย สดชื่นจ้ะบัดเนี่ย แต่ต้นไม้เอ็นเนี่ย ข้าวของกะมีอันถังขยะเนี่ยจ้ะที่ปลิว มีแค่ถังขยะจ้าที่ปลิว <laughs> โน่น ต้นไม้พ่อคำมอด หักบ่นอ หักบ่นอ จ้ะ เดี๋ยวพาไปสำรวจต้นไม้ สำรวจต้นไม้พ่อคำมอดจ้า สำรวจต้นไม้พี่มอดนะจ๊ะมึง <laughs> อีกแล้วค่ะท่าน อีกแล้ว อีกแล้ว เอ็นลู่ตามลมอีกแล้วจ้า เอ็นลู่ตามลมอีกแล้วจ้า นี่ ลู่ตามลมไปหมดเลยจ้า อุ้ย กิ่งหักแล้วเนี่ยพี่น้องจ้า อันนี้ที่ผูกไว้เมื่อนั้นจ้า เอ็นกลับคืนมาคือเก่า อุ้ย เอ็นหมดทุกต้นเลยจ้า เอ็นทุกต้นเลยค่ะ เอ็นไปทางทิศตะวันออกหมดเลยจ้ะ ต้นไม้ใหญ่นั่นด้วย เห็นบ่นะพี่น้องจ้า ต้นชงโคหรือต้นเสี้ยว เอ็นไปนำกันเบิดเลยจ้า โอ้ ลมมาแฮงคัก ดีเด้นะ ต้นไม้บ่หักเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาเลาะเบิ่งดูบัดเนี่ย เดี๋ยวมีความเสียหายอีกอันหนึ่ง สิให้พี่น้องเบิ่ง เอา บักม่วงกะหล่นบัดนี้ บักม่วงกะหล่น เดี๋ยวค่อยมาเก็บจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถือถุงมานำ พี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ น้ำท่วมขัง โอ้ย คือเห็นสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกส่ำนี้พากันไปหาเก็บบักหอยนา ซุมื้อนี้ไปเก็บบ่ได้แล้วจ้ะ สารเคมีมันหลาย พี่น้องจ๋า มานี่สิให้เบิ่ง <laughs> อ้าว วันเนี้ย เซอร์ไพรส์ พี่น้องจ๋า เบิ่งกันนี่ ไปเบิดแอดแหล่เลยพี่น้อง โอ้ ลมมาแฮงหลายจ้ะ แฮงกว่ามื้อนั้นอีกเลยจ้ะพี่น้องจ๋า กองก้นขึ้นฟ้าเลยจ้ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ๋า พี่มอด ศาลาน้อยเจ้าพังแล้วเด้อพี่มอด นี่ล่ะค่ะ พังเบิดแล้ว ลมแฮงหลายจ้ะ เมื่อกี้ลมแฮงอีหลีพี่น้อง ลมแฮงค่ะ ข้าวของเสียหาย ที่อยู่นั่นบ่มีหยังพังเด้พี่น้อง มาพังศาลาจ้ะ เอา ตามนั่นล่ะพี่น้อง ค่อยรื้อค่อยถอนออกเนาะ ให้มันแล้วฝนแล้วหยังก่อนเนาะจ้ะ ปิวเบิด ปิวลงจากศาลา นี่แหละค่ะ หลังจากพายุหยุด มารับชมความเสียหายกันจ้ะ มาสำรวจความเสียหายกันว่าอีหยังเสียหายแน่ มีศาลา มีต้นไม้ ต้นไม้กะเกือบโค่นนะจ๊ะ ต้นใหญ่เนี่ย เนี่ยเห็นป่ะจ๊ะ เกือบโค่นเลยเด้เนี่ย ต้นชงโคเนี่ยจ้ะ เกือบโค่นเลย ดีที่มันบ่โค่นจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งหลายๆ หม่องก่อนจ้า ค่ะ ต้นไม้มันหักหม่องใดอีก พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า